สวัสดีครับ วันนี้เราพาทุกท่านมากันที่เกาะเสม็ดครับ วันนี้เราจะมารีวิวรีสอร์ทเสม็ดคลับรีสอร์ทครับ เริ่มจากเราไปจอดรถนะครับ ที่ท่าเรืออ่าวพร้าวนะครับ แล้วเราก็เข้ามาเช็คอินนะครับด้านในนะครับ หลังจากนั้นนะครับจะมีคนนำกระเป๋าของเรานะครับ ใส่แท็กแล้วนำกระเป๋าของเรานะครับ ไปโหลดไว้ที่เรือนะครับ หลังจากนั้นนะครับจะมีรถพาเราไปขึ้นเรือนะครับ ที่ท่าเรือนะครับ และนี่นะครับคือเรือที่เราจะโดยสารไปนะครับ เป็นเรือ2ชั้นนะครับ มีความปลอดภัยสูงนะครับ โอเคครับ เราเริ่มเดินทางกันเลยครับเรือนะครับใช้เวลาเดินทางประมาณ 30 นาทีนะครับ ระหว่างที่เราเดินทางนะครับ เราสามารถดูวิวเกาะนะครับ ที่อยู่ข้างๆเกาะเสม็ดได้นะครับ พอเราถึงนะครับสะพานท่าเรือเกาะเสม็ดนะครับ ก็จะมีจุดคัดกรองนะครับ นักท่องเที่ยวนะครับ ตรงนี้นะครับเราจะต้องเช็คอินชัยชนะด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะเข้าอุโมงค์ตรวจวัดอุณหภูมินะครับ พอเสร็จแล้วเราก็ซื้อบัตรค่าเข้าอุทยานนะครับ คนละ 40 บาทนะครับ หลังจากที่เราได้บัตรแล้วนะครับ จะมีรถทางรีสอร์ทนะครับ มารับพวกเรานะครับ ไปที่รีสอร์ทเลยนะครับ
ห้องพักเรียบร้อยแล้วเนาะพี่เจเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เราได้ห้องอะไรครับพี่เจ
501ค่ะ
501นะครับ เป็นวิวเขานะครับไปเดี๋ยวเรามาดูเข้าไปดูกัน
เชิญเลย
เชิญเลย อันนี้เข้ามานะครับก็จะมีผ้าเช็ดตัวนะครับ เป็นสีฟ้านี่เขาใช้กับสระว่ายน้ำนะครับ ที่เขาบอกไว้นะครับ แล้วก็สีขาวเนี่ยเราจะใช้กันที่นี่นะครับ อันนี้เป็นที่วางนะครับสัมภาระนะครับ มาแม่เข้ามาเลย
มีห้องน้ำ
ครับผม
ป้ามีห้องน้ำด้วย
เดี๋ยวรีวิวห้องน้ำก่อนเลยมาพี่น้องวีไป มีอะไรบ้างครับในห้องน้ำนี่นะครับ มีที่อาบน้ำนะครับแล้วมีสบู่นะครับยาสระผมนะครับ
แล้วก็
ให้พร้อมเลย นี่จะมีน้ำร้อนน้ำเย็นนะครับ ให้พร้อมเลยนะครับ อันนี้ว่าการที่วางสัมภาระของเรา แล้วก็มีอ่างนะครับ อ่างสวยๆนะครับ
มีผ้าเช็ดชู่
มีเช็ดชู่นะ ผ้าเช็ดตัวเนาะผ้าเช็ดตัวนี่2ผืนนะครับ2ผืนเนาะ
ไอ้
ครับผม
ป้า
ครับผม
เจมารีวิวกัน
เร็วมีอะไรอีกครับนี่อันนี้นะครับเป็นตู้เซฟนะครับมีให้นะครับ
มีตู้เย็นด้วย
ตู้เย็นไหนตู้เย็นอยู่ไหนครับ
นี่ไง
ตู้เย็นอยู่นี่นะครับตู้เย็น
น้ำด้วยนะ
ตู้เย็นเขามีน้ำให้2ขวดใช่ไหมดูสิ
ใช
มี่น้ำให้ฟรี2ขวดนะครับแต่ส่วนที่เหลือนี่คือเราต้องซื้อนะครับเขาจะมีราคาบอกอยู่นะครับมีโทรทัศน์แอร์เย็นมากเขาต้องบอกว่าแอร์เย็นมากเขาจะเปิดก่อนที่เราจะเข้ามาเนี่ยครึ่งชั่วโมงนะครับเนี่ย แม่ส่งไปที่ไอ้นี่หน่อย
โมง
เตียงหน่อยเป็นไงครับพี่เจลองดูเตียงหน่อยสิ เป็นไงบ้าง น้องวี
ยายป้า
โอ้เตียงใหญ่เลยนุ่มไหม
นุ่ม
โอ้นุ่มมากเลยนะครับนี่ครับห้องสวยมากครับโอ้ห้องเขา
ของเราเป็น501
ใช่ครับ501ครับโอเค เดี๋ยวดูวิวข้างนอกกันหน่อยไปเราไปดูวิวข้างนอกกันนิดนึง
โอเค
ไปน้องวีไปเลย
ก็มี
ตามน้องวีมาครับ นี่ วิวข้างนอกนะครับเราจะเห็นทะเลนะครับแล้วก็อ่างนี่สระว่ายน้ำเราอยู่ตรงนู้นนะคุณแม่เดี๋ยวซูมนิดนึงเห็นสระว่ายน้ำไหม อยู่ฝั่งนี้เห็นใช่ไหม
ใช่
สระว่ายน้ำไหม
ไฟฟ้า
สระว่ายน้ำครับแล้วก็มีทะเลนะครับ วันนี้อากาศดีนะครับที่เรามาช่วงนี้นะครับอากาศดีตอนนี้เรามาเช็คอินกันช่วงนี้นะครับ 14:47 นะครับเดี๋ยวให้ดูนาฬิกา อ้าวนาฬิกานี่ครับ 14:47 นะครับเมื่อกี้นะครับ
ของเราเป็น
โอเค แล้วก็มีที่นั่งนะครับนี่เอาไว้นั่งกลางคืนนะครับที่ดูวิวสบายๆ พี่เจเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันดีกว่าเนาะ โอเค bye bye น้องวีมา bye bye แล้ว bye bye นี่ห้องเราสวยมาก
จบแล้วนะ จบแล้ว
โอเค
ไปเปลี่ยนชุด
ทำคลิปหน่อยครับทำคลิปหน่อยทำคลิปหน่อยเร็วทำคลิปหน่อยเร็ว
ส่วนนี้คือบริเวณชายหาดหน้ารีสอร์ทนะครับ
เอามาวี ชูสองนิ้วหน่อยชูสองนิ้วหน่อยโอ้นั่ง
เราสามารถพาเด็กๆมาเล่นน้ำได้เลยนะครับ จะมีของเล่นเด็กนะครับที่ตักทรายนะครับ บริการให้ฟรีนะครับ ซึ่งชายหาดแห่งนี้นะครับ จะมีพนักงานนะครับ คอยมาทำความสะอาดให้พวกเรานะครับ ให้ดูน่าเล่นอยู่เสมอครับ ในส่วนของเก้าอี้ชายหาดนะครับ ที่รีสอร์ทนะครับ มีบริการให้เรานะครับ มีทั้งด้านซ้ายและด้านขวาครับ พูดได้ว่านิ่มฟินมากเลยครับ สำหรับการพายเรือคายักนะครับ รีสอร์ทมีบริการให้นะครับ ชั่วโมงละ 200 บาทครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่สระว่ายน้ำของรีสอร์ทนะครับ ก็ความลึกเนี่ยอยู่ที่ 1.22 เมตรนะครับ ก็คือถ้าเกิดเป็นเด็กโตเนี่ยอย่างพี่เจเนี่ยก็คือจะเล่นได้นะครับ แล้วก็รีสอร์ทตัวสระว่ายน้ำเองเนี่ยเขาจะอยู่หน้า ทะเลพอดีนะครับนะวิวมันจะสวยเลย โอเคครับ ก็พี่เจวันนี้เราสั่งอาหารที่ รีสอร์ทนะครับ ก็จะมีอะไรบ้างนะ ไก่ อันนี้มีไก่ทอดเนาะไก่ทอดเนาะแล้วก็อันนี้เป็นแกงเขียวหวานเนาะ ส่วนเด็กๆเนี่ยก็คือจะเป็นพิซซ่าเนาะพี่เจนะกำลังอบอยู่เนาะ กินไก่กันโอเคเดี๋ยวพิซซ่ามาเดี๋ยวเราจะมาให้ดูเนาะ
สำหรับบุฟเฟ่อาหารเช้านะครับ มีแบบอเมริกันนะครับ แล้วก็มีข้าวต้มด้วยนะครับ เรามาสรุปข้อดีของรีสอร์ทแห่งนี้กันหน่อยครับ ก็คือเงียบสงบนะครับ พนักงานบริการดีนะครับ และรีสอร์ทเขามีครบทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้นะครับ สระว่ายน้ำ แล้วก็สถานที่ให้เด็กๆเล่นน้ำนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ช่องเราก็ต้องขอลาไปก่อนครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้พวกเราก็ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ